กระสุนหมดหรือยัง
ยังครับ อันตรายท่าน
อะไรนะ
อันตรายผมจะคุ้มกันท่านเอง
กูคุยกับมึงเหรอ มันจะเอาโดนให้ได้ เฮ้ย เอ็งถืออะไรมาวะ
นี่คือบะหมี่นงชัชชาครับท่าน
เอามาทำไมวะบะหมี่นง
เอามาให้แจกพวกลูกน้องท่านกินครับผม
เฮ้ยมาลองกินดู เก็บเก็บขึ้นดิ เก็บขึ้นเก็บขึ้น เออ เออ อ่าอ่า เก็บขึ้นเก็บขึ้นเช็ดเช็ดด้วยเช็ดด้วย เอาตะเกียบมา เอออ้าวลองชิมดู ชิมหันหน้าด้วย อ้าวใส่ไว้ มานี่ เอ็งอยู่หน่วยไหนวะ
จู่โจมครับ
ขอเข้มแข็งทีนี้หน่วยอะไร
จู่โจมครับ
เออ ขออ่อนช้อยหน่วยไหน
จู่โจมครับ
จับมาคนหนึ่งเนี่ย
โอ้ยทหารกู
ฮะ ไงไงไง เอ็งชื่ออะไรวะ
ฮะ
นามสกุลน่ะ
อะไรนะ
ฮะอะไรนะ
อย่าเล่นสิวะ เออ แล้วญี่ปุ่นมีหิมะตกที่ไหนอีก บอกตรงว่ากูสงสารชีวิตกูมาก เมื่อไหร่จะหลุดบ่วงกรรมจากตรงนี้ คนนั้นไปคนนี้มาคนนี้มาคนนั้นไปโอ้ ซุปเปอร์มัมดีกว่า บายใจเรตติ้งดีด้วย
พิธีกรเขาตายแล้วไม่ใช่เหรอ
ตาย
ที่ญี่ปุ่นมีหิมะปะ
มีเฮโดฮิเดะฮะดุ เอาละบอกมาเอ้ย เค้นบอกมาที่ว่า ลูกพี่มึงอยู่ไหนเอาดาบจี้คอมัน ดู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 ชักดาบออกอย่างยิ่งใหญ่
ยังไม่ได้ยังไม่ได้ท่าน
เอา เอาพอดีพอดีดิเอาดูดูนี่ไอ้โจ้ดูมาเนี่ยเออดูเอาพอดีพอดี เอาเนี่ย
ไม่ได้อะ
ไม่ได้มาดูนี่ อ่ะ
ท่านลองทำสิ
เอาได้ อ่ะ ถ้าเองไม่บอกแล้วก็
เฮ้ย
อะไรวะว่าหัวหน้าเองอยู่ไหนเองจะต้องตาย
เอาไปเก็บ
ไป
ท่านสะดุ้งเกินไปแล้ว
เหนื่อยเหนื่อยว่าบอกตรงเหนื่อย เออหาเยอะกว่าเดิมตังเท่าเก่า